นายกรัฐมนตรีเรียกประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดสีแดงเข้ม 12 จังหวัดคาดสถานการณ์โควิด-19 จะดีขึ้นใน 4-6 สัปดาห์ วันที่ 28 กรกฎาคม 64 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ประชุมผ่านซูมร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดพื้นที่สีแดงเข้ม 12 จังหวัดยกเว้นกทม.ได้แก่ปทุมธานี ชลบุรี นนทบุรี นครปฐม สมุทรสาคร พระนครศรีอยุธยา ฉะเชิงเทรา สมุทรปราการ ปัตตานี นราธิวาส ยะลา และสงขลาหารือถึงสถานการณ์และความพร้อมของแต่ละจังหวัด โดยนายกรัฐมนตรีได้ให้ทุกจังหวัดนำเสนอปัญหาและข้อติดขัดต่างๆเพื่อจะได้แก้ไขได้ทันทีในเรื่องจัดหาเตียงให้เพียงพอกับผู้ป่วยและให้มีการเฝ้าระวังการระบาดข้ามจังหวัดโดยมีภาคส่วนต่างๆเข้าร่วมสนับสนุน นอกจากนี้ที่ประชุมเน้นย้ำถึงการตรวจหาเชิงรุกด้วยวิธี antigen test kit ด้วยอีกทั้งยังขอให้แต่ละพื้นที่ทำความเข้าใจกับประชาชนทั้งเรื่อง call center ศูนย์พักคอยและโรงพยาบาลสนาม รวมถึงการกระจายวัคซีนของแต่ละจังหวัดและยาฟาวิพิราเวียขอให้จัดสรรไปทุกจังหวัดไม่ให้ขาดขณะที่หากขาดงบประมาณขอให้เสนอเข้ามาที่ตนเองและต้องมีการหามาตรการรองรับกรณีที่มีการปิดตลาด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนพ่อค้าแม่ค้าซึ่งนายกรัฐมนตรีคาดหวังว่าสถานการณ์จะดีขึ้นใน 4-6 สัปดาห์แต่ต้องติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดจากทั่วโลกด้วยและยังระบุว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ในประเทศ อาจจะยังไม่ดีขึ้นในเร็ววันแต่รัฐบาลจะพยายามควบคุมสถานการณ์ให้ดีที่สุด ขณะที่นายอนุทินยืนยันว่าการจัดหาวัคซีนจะจัดหาวัคซีนได้เฉลี่ย 10 ล้านโดสต่อเดือนตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปเฉลี่ยฉีดได้วันละ 1 ล้านโดสโดยกระจายไปทุกพื้นที่ตามเป้าหมายตามที่สบค.มอบหมาย